สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็เตรียมน้ำเตรียมบ่อ เตรียมน้ำเตรียมบ่อไว้ สิได้ย้ายลูกปลา ย้ายลูกปลามาลงบ่อนี่แหละพี่น้องเนี่ย บ่อนี่แหละจ้ะ เราเตรียมบ่อ เราสาดปูนสาดหยัง ตากบ่อได้2 มื้อ สาดปูนสาดหยังแล้ว นี่จ้ะ
สูบน้ำ
เตรียมน้ำไว้ เตรียมน้ำไว้จักมื้อเนี่ย ค่อยเอาปลามาลงเนี่ย ฮะ
นะ
เตรียมน้ำไว้กี่วันถึงจะเอาปลามาลง
วันสองวัน
ไว้จักมื้อสองมื้อพี่น้อง แล้วก็ย้ายปลามาแล้ว
ปลามัน น้ำมันไม่ได้ น้ำมันจากแหล่ง
น้ำมันจาก แหล่งเดียวกันพี่น้อง เราก็เอาปลามา สามารถเอาปลามาย้ายมาได้ แต่พี่น้อง เราจะไปเบิ่งปลา ปลามันก็ได้ โอ้ เดือนครึ่ง บ่แม่นเดือนครึ่งซ้ำพี่น้องเอ้ย อีก10 มื้อก็ได้พอ2 เดือนแล้ว ปลาที่เราตุ้มไว้ หน้าฝนเนาะพี่น้อง มันก็มีหญ้ามีหยังแหน่ล่ะ ใส่ปูนใส่หยัง เราไปเบิ่งปลาที่เราสิย้ายมาเนาะพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้อง เราสิ
จะพอมันไหมเนี่ย
เอา บ่อนี่นี่แหละ ย้ายไปลงบ่อที่เราสูบน้ำใส่ ใหญ่คักแล้วแหมพี่น้อง มันก็ใหญ่แหละเนาะ มันสิได้2 เดือนแล้วเดะเนาะ อีก10 มื้อก็ได้2 เดือนแล้ว นี่พี่น้อง กินเป็นกระสอบก็บ่พอ
มาแล้วเว้ยไม่มาไม่เดินไปให้นะ ติดนิสัย
มีอยู่แต่บ่หลาย ตัวใหญ่แล้วมัน เวลาเราหว่านอาหารมันจะแล่นออกไปก่อน แล้วค่อยสิเข้ามาใหม่
แล้วตัวนี้ตรงนี้ไม่มีตัวมากิน
มันแล่นไปพู้นแล้วค่ะ
วิ่งหนีไปนู่น
เดี๋ยวใต้ช็อตเด็ด <laughs> หัวทิ่มลงน้ำ
เจออาหารเม็ดกลางอะเด็ก เลยกินช้า
อาหารเม็ดนั้นยังอันนั้นอยู่เนาะมันก็ยังไอ้
ใช่แล้วมันก็ค่อยๆ
มันนิ่มตัวนั้นมันนิ่ม นี่จ้ะ ของบ่อนี่ ตัวใหญ่จ้ะ ฝนตกเด้อมื้อนี้เด้อ อากาศมื้อนี้พี่น้อง ตกหมดมื้อแถวงานนี่ จ้ะ
มันยังไม่เห็นเลยตรงนี้
ตัวใหญ่ มันไม่ได้มาขึ้นแบบเหมือนตัวเล็กแล้วไง เนี่ย มันเพราะเขาโตแล้วนะปลาบ่อเนี้ย ที่จริงอ่ะถ้าเราย้ายออกไปเนี่ยแต่เลี้ยงในบ่อมันได้เป็นเดือนแล้วนะเนี่ยมันจะได้เป็นเดือนแล้วนะถ้าเราย้ายออกเนี่ย คือปลามันใกล้จะได้เดือนแล้วเนี่ย ก็นับเดือนได้อะนับเป็นเดือนได้ถ้าอยู่ในบ่อเราย้ายไป
เขาย้ายไปก็เป็นนักเรียนเลยแหละ
คือได้เดือนหนึ่งเลยแล้วเนาะหมายความว่าเราได้เดือนหนึ่งคือเราย้ายไปมันไม่ต้องมากินแบบ คือเราจะอยู่ในบ่อที่เราตุ้มไว้อ่ะมันคือมันนานแล้วมันจะ2 เดือนแล้ว2 เดือนเราแล้วให้เรานับเป็นเดือนเลย ปลานี่เขาจะไม่ได้กินแค่โล2 โลแล้วก็กินเป็นกระสอบแล้วเนี่ย